สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคิดตามกับคำถามหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ยินบ่อยมาก โดยเฉพาะจากคนรอบตัวนักพนัน หรือแม้แต่เจ้าหนี้เองนะครับ ว่าทำไมได้เงินมาแล้ว ไม่รีบเอาไปใช้หนี้ทำไมให้เงินไป5,000เพื่อไปโปะค่างวดรถ ถึงเอาไปเล่นหมด หรือทำไมได้เงินเดือนออกทีไร ก็หายเข้าเว็บพนันทันที ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผล เหตุผลคนที่ติดพนันเองก็อธิบายไม่ออกนะครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ก็คือข้อแรกเลย เพราะคนติดพนันมองเงินที่ได้มาใหม่ เป็นโอกาสเล่นไม่ใช่โอกาสแก้นะครับ ก็คือไม่พร้อมจะเลิกนะครับ ทันทีที่มีเงินในบัญชี หรือมีเงินในมือนะครับ สมองของนักติดพนัน จะไม่คิดเรื่องหนี้ ไม่คิดเรื่องค่าไฟ ค่าน้ำค่าเทอมลูกนะครับ แต่มันจะคิดว่า ถ้ากูเอาเงินนี้ไปปั่น แล้วได้เพิ่มอีกเท่าตัว ค่อยใช้หนี้ทีเดียว ก็ยังทัน หรือเอาแค่ 1,000 ไปลอง ถ้าได้ค่อยใช้หนี้ 4,000 ที่เหลือก็ไม่ช้าอะไร มันเป็นตรรกะที่อยู่ในหัวนะครับ ที่ฟังดูฉลาด แต่พังทุกทีแล้วก็หมดทุกทีนะครับ ส่วนข้อที่ 2 เพราะการพนันมันผลักปัญหาออกไปข้างหน้านะครับ คนติดพนันจำนวนมากไม่ใช่คนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหนี้นะครับ แต่เขาจะคิดว่ายังมีเวลายังไม่ถึงวันจ่ายหนี้นะครับ เจ้าหนี้ยังไม่โทร ค่างวดยังเหลืออีก 3 วัน กูขอปั่นเงินก่อน พวกเราเคยทำไหมครับ ตัวผมเองนะเคยทำนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ผมไม่สามารถหาข้อมูล หรือมาพิมพ์ลงได้นะครับ ผลคือ 3 วันนั้น กลายเป็น 3 ชั่วโมง และสุดท้ายเงินที่มีอยู่ ก็หายหมดไปก่อนถึง deadline จริง ก็คือหมดก่อนวันที่จะใช้หนี้เขานะครับทุกคน ส่วนข้อที่ 3 เพราะคนที่ติดพนันส่วนใหญ่ ไม่คิดว่ามันจะหมด ข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่ามีใครหลายคนเนี่ยเคยมีเงินในบัญชีหลักหมื่นหรือหลักแสน ในตอนที่เข้าเล่นพนัน คิดว่าไม่น่าจะหมด เพราะจะเล่นแค่100-200ก็พอ อย่างมากสุดก็แค่หลักพัน แต่พอเล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมดนะครับ เหลือแต่ไข่เป็ด หรือเลขศูนย์นั่นเองนะครับ พูดตรงๆนะครับ ตอนที่เขามีเงินไว้ เขาไม่ได้ตั้งใจจะเสียนะครับ เขาแค่จะลองเล่นนิดเดียว แต่เมื่อเติมไปแล้ว ความกลัวมันจะหายไปนะครับ แต่ความโลภมันจะมาแทนนะครับทุกคน บางคนนะครับ เติมไป300ได้กำไร500แต่ก็ไม่ถอน เพราะอยากได้เพิ่ม สุดท้ายก็หมดนะครับ ตานี้แพ้ ขอตามอีกนิด ได้มา 2,000 ขออีก500เผื่อได้เพิ่ม นั่นไงครับ อย่างที่ผมพูดในข้างต้น แล้วพอจะถอนก็แพ้ครับ พอแพ้ก็ไล่ตาม พอไล่ตามก็หมด นี่คืออัลกอริทึมของเว็บพนัน เขาวางไว้ให้คนเล่นเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วทุกอย่างก็จบลงในประโยคเดียวว่า กูไม่น่าทำเลย นั่นแหละครับ หมดแล้วถึงคิดได้นะครับ สรุปสุดท้าย คนติดพนันไม่ได้ไม่อยากใช้หนี้นะครับ แต่เขาคิดว่าเดี๋ยวได้เพิ่มก่อน ค่อยใช้ทีเดียว ขอลองอีกนิด คงไม่หมดหรอก ขอลงทุนก่อน แล้วจ่ายแน่นอน แต่สุดท้ายมันไม่เคยเป็นแบบที่คิดไว้เลยครับ เงินหายหนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วความรู้สึกผิดก็กลับมาทับซ้อนวนอยู่แบบนี้ไม่รู้จบนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ติดพนัน แล้วมีเงินอยู่ในมือวันนี้ หรือมีอยู่ในบัญชีวันนี้ ผมขอให้คุณอย่าเชื่อสมองตัวเองนะครับ อย่าเชื่อความคิดของตัวเอง เพราะสมองคนที่ติดการพนัน จะหลอกคุณว่า เล่นก่อน เดี๋ยวค่อยใช้ เอาคืนก่อน เดี๋ยวค่อยแก้ ไม้เดียวเท่านั้น ตาเดียวเท่านั้น มันจะไม่หมดหรอก แต่ความจริงคือมันจะหมด และมันจะพาคุณ กลับไปหาคำว่าหนี้ซ้ำๆนะครับทุกคน อย่าให้เงินที่มีอยู่วันนี้ กลายเป็นแค่หลักฐานของความพลาดซ้ำซากนะครับ ใช้มันให้ถูกทางก่อนที่มันจะหายไปอีกครั้งนะครับทุกคน โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลิกใหม่ๆนะครับ ถ้าเงินเดือนของพวกคุณออกมาแล้ว พยายามใช้หนี้เขานะครับ หรือไม่ให้คนอื่นจัดการเรื่องเงินแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเรา พี่น้องของเรา หรือไม่ก็แฟนของเรานะครับ เน้นย้ำเตือนเลยนะครับ อย่าเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าเชื่อความคิดของตัวเองนะครับ เห็นไหม เหมือนที่ผมพิมพ์ให้ทุกคนได้เห็น คนเล่นพนันทุกคนน่ะ มักคิดว่าเงินในบัญชีของตัวเองไม่หมดหรอก เพราะจะเล่นแค่นิดเดียวก็พอ ผมเคยพูดย้ำเตือนเสมอว่า ไอ้100 200นี่แหละ ตัวดีเลยนะครับ ถ้าคุณได้เข้าไปเล่นแล้วมันจะมีภาพจำมีอะไรหลายๆอย่าง สุดท้ายก็ทำตามใจตัวเองนะครับ แล้วก็หัวร้อนใจร้อน แล้วก็เอาจนหมดบัญชีนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนตั้งใจเลิกพนันวันต่อวันนะครับ สู้ๆนะครับ โอเค ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ เงินค่างวดรถ 12,000 บาท ที่หายไปเพราะบาคาร่า แค่3 ชั่วโมงก็ไม่เหลือเลย วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งครับ เขาไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไร เขาแค่พิมพ์มาหาผมสั้นๆว่า พี่ครับ เงินค่างวดรถ 12,000 บาท ผมเอาไปเล่นบาคาร่าหมดภายใน3 ชั่วโมงครับ แค่นั้นเลยครับ ผมอ่านข้อความแล้วรู้เลยครับว่า เขาไม่ได้พิมพ์เล่นๆ เพราะใครก็ตาม ที่เอาเงินที่ควรจ่ายหนี้ไปเสี่ยงกับเกมแบบนี้ สุดท้ายมันไม่ได้จบด้วยรอยยิ้มแน่นอนครับ เขาเล่าให้ผมฟังว่าตอนแรก แค่อยากลองเล่นนิดเดียวฆ่าเวลาเท่านั้น เงิน 12,000 บาทในบัญชี ก็คิดไว้ว่าจะไม่ยุ่ง จะเก็บเอาไว้จ่ายงวดรถที่กำลังจะถึงในอีกไม่กี่วัน แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหว เปิดแอปบาคาร่าแล้วก็เริ่มกดเข้าไป ไม้แรกลงเบาๆได้กำไร จากนั้นเริ่มเพิ่มจำนวนเดิมพัน พอเสียก็อยากได้คืน พอใกล้หมดก็ทบไม้ พอทบไม้แล้วก็แพ้ ใจมันพังเลยครับพี่ เขาเล่าว่าหนึ่งในตาที่จำแม่นที่สุด เขาแทงน้ำเงิน เปิดไพ่มาได้แค่3 แต้มเท่านั้น ส่วนเจ้ามือเปิดมาป๊อก8แพ้แบบไม่ต้องลุ้น พี่ครับ ตอนนั้นผมนิ่งไปเลย ไม่พูดอะไร แค่นั่งดูยอดในบัญชี หายลงเรื่อยๆ ใจมันสั่น มือก็สั่น ตาก็เบลอ ไม่รู้จะหยุดยังไง เขาบอกว่าตอนนั้นไม่ได้โกรธใครเลย นอกจากตัวเอง ที่รู้ทั้งรู้ว่าเงินก้อนนี้สำคัญแค่ไหน แต่ก็เอาไปโยนทิ้งในเกมที่ไม่มีหัวใจ หลังจากหมดตัว เขานั่งจ้องหน้าจอมือถือเงียบๆ ไม่รู้จะบอกแฟนยังไง ไม่รู้จะหาเงินอีกจากที่ไหน ไม่รู้จะเริ่มใหม่ยังไง เขาไม่ใช่คนไม่ดี เขาไม่ใช่คนไร้ความรับผิดชอบ แต่เขาแค่พลาดอีกแล้วในวันที่ใจอ่อนและก็ขาดวินัย ผมฟังเรื่องนี้แล้วมันเจ็บครับ เพราะผมรู้ว่าแบบนี้ไม่ใช่เคสเดียว คนอีกนับพันนับหมื่นกำลังทำแบบนี้อยู่ ได้เงินแล้วไม่เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ แต่ดันเอาไปเสี่ยง เพราะใจมันห้ามไม่อยู่ คนที่ติดบาคาร่า เขาไม่ได้อยากเสียหรอกครับ แต่เขาหลอกตัวเองทุกครั้ง ว่าเดี๋ยวได้คืน พอเสียก็บอกแค่ไม้เดียว เดี๋ยวได้คืน พอหมดก็บอกจะไม่เล่นอีกแล้ว แต่พอได้เงินใหม่ ก็กลับไปทำเหมือนเดิมครับ เรื่องของผู้ชายคนนี้มันไม่ได้ต่างจากหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยครับ ถ้าคุณกำลังมีเงินในบัญชี แล้วกำลังคิดจะลองอีกนิด ผมขอให้คุณนึกถึงสิ่งที่เขาเจอ เงินค่างวดรถที่ควรจะช่วยให้ชีวิตไปต่อ กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาเอาไปเผาใน3 ชั่วโมง และผลคือทั้งหนี้ ทั้งความรู้สึกผิด ทั้งความเครียด มันมาพร้อมกันเลยครับ ถ้าคุณยังเลิกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอแค่หยุดให้ทัน ในวันที่ยังพอเหลือ ก่อนที่จะไม่มีอะไรให้หยุดอีกแล้ว บาคาร่าไม่ใช่เกมที่ยาก แต่ที่ยากกว่าคือใจของเราเองครับ ใจที่ไม่ยอมพอ ใจที่ไม่ยอมหยุด ใจที่ยังเชื่อว่าตัวเองเอาชนะระบบได้ แต่สุดท้ายคนที่แพ้ที่สุด ก็คือคนที่ไม่ยอมหยุดสักที เงิน 12,000 บาท อาจดูไม่เยอะสำหรับบางคน แต่สำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำ มันคือความมั่นคงของชีวิต1 เดือน อย่าปล่อยให้มันหายไป แค่เพราะใจไม่แข็งในวันหนึ่ง อย่าปล่อยให้เกมในจอ เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณทั้งชีวิต ผมขอฝากไว้แค่นี้ครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นหรอกครับ มันอาจเป็นคุณเอง แค่ยังไม่เจอวันที่พังสุด เหมือนเขาคนนี้ และถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณหยุดได้ แม้แค่วันเดียว ผมก็ถือว่าผมได้ช่วยคุณแล้วจริงๆ จบลงแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้ชายคนนี้นะครับ อย่างว่านะครับ มันเสียไปแล้ว เงิน 12,000 แบงค์พัน12 ใบ ถ้ามันอยู่ในบัญชี หรืออยู่ใน user ของเว็บพนัน มันเป็นเพียงตัวเลขครับ ยิ่งถ้าเราทำตามใจด้วย โอ้โห ยิ่งหมดไวครับ แต่ถ้ามันอยู่ข้างนอก อย่าลืมนะครับ เราหยิบมันไป เราอยากกินอะไรเราก็ได้กิน อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ ความหมายของมันมีอยู่เต็มไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ แล้วรู้จักคุณค่าของเงินนะครับ เก็บเงินเก็บทองของเราไว้ เพื่อตัวเราและอนาคตของเรานะครับ โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ